แม่พาน้องมาให้คุณหมอรักษานะคะ
คือพี่จะเอาไว้ในบ้านก่อนจนกว่าจะหายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วให้ตัดเล็บไหมหรือว่ายังไง
ไม่ต้องค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่ต้องตัดเนาะ
จ้ะ
โอเคได้พี่เดี๋ยววัดไข้ก่อน
เพราะว่า ไว้ที่บ้านก่อนหรือว่าต้องเลี้ยงถาวรก็ยังไม่รู้
อืม
<laughs> พอเลี้ยงแล้วบางทีเราก็เอ็นดูอีก
อืม
โอ้ยังกับงูเห่าเลย <laughs> เออขึ้นมาทางนี้ก่อนลูก
ไว้ พี่ เอาเลย
โอเค แล้ว คุณหมอทำการวัดไข้น้องก่อนนะคะ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ น้องถึงมือคุณหมอแล้ว
เดี๋ยวนี้
โอ้หนีหนีหนี
อืม
เดี๋ยวแม่ขอให้คุณหมอทำการรักษาน้องก่อนนะคะ แล้วมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวแม่ค่อยอัปเดตให้ FC ได้รับทราบค่ะ สวัสดีจ้า